โอดีบ็อก
ซิงเกอร์ได้
Farming level สี่
โอ้ฟาร์มิงสามด้วยเฮ้ย
craft อะไรได้เนี่ย
มันขึ้นสองเวลเลยเหรอครับ
โห
พึ่งได้
วันที่สิบส้
โอ
อ๋อผมไปเก็บไว้ไงเก็บผล
าม
เยอะเยอะเยอะ
ไม้เยอะ <laughs> เพิ่งเก็บผลไม้ทีหลัง
อ๋อ
อืม เลยพึ่งวันเดียวสองอันเลย
คู่สิบพันแปดร้อย
จับได้ตั้งแต่ ฮะ
อืม
เอกเอก
เดี๋ยว
ว่า
ปลากลางคืน จับได้ตั้งแต่ สิบ สิบสอง P สิบสอง P พี เอ็ม ถึง สอง เอ เอ็ม
สอง พี เอ็ม มันมันเที่ยงเที่ยงวัน
ไอแบบ อ๋อ คือมันอยู่ตั้งแต่เที่ยงวันยัน ยันตีสอง เอ๊ะ แต่จับที่ไหนเนี่ยสิ
ขนาดนั้นเลย
มันบอกว่าเป็นปลาน้ำจืด
อ้าว
ก็น่าจะแถวแถวแม่น้ำแหละ
จริงๆไม่ได้ทะเล อืม
แต่ไม่รู้แม่น้ำไหน
ไปเอาของไปเก็บได้เวลาเอาของไปเก็บแล้ว
อืม ก็แม่น้ำแสดงว่าไม่น่าใช่ เอ๊ะ นมบ่อหรือเปล่าไม่ไม่เกี่ยวกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เย่
มันโตอ๋อมันโตคนละเลนกัน เลนซ้ายโตแล้วคุณกิฟ
อืม
โอเคมันโตโตแค่นี้กองนี้ คนละกองกัน
คนละกองกัน
หรือ หรือจะโตที่
เก็บ
เอ้ย หรือจะต้องจับแถวสะพานหรือเปล่าคุณดิว
อ่าถามผมเหรอ
นะผมว่าน่าจะใช่ เดาแล้วน่าจะใช่ วันนี้วันเกิดแอบบี้ใช่ไหม
อือหือคุณกิฟไอผลไม้
ผมเหลือ หัวใจสองดวง
ไอเมล็ดพันธุ์ ฤดูนี้โตแล้วนะที่เป็นอันน่ะ ที่สุ่มของเก็บเลยนะ
โอ้เลิศ
สุดยอดไปเลย
เก็บเลยค่ะแต่อย่าเพิ่งขายนะเก็บขายเฉพาะอันที่เป็นทองทองนะคะ
อืม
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 ขายหูหาเรื่องเหรอ
เปล่าเราเพิ่มเงินให้
ตอนนี้แปลงแปลงว่างนะครับผมทางซ้าย
โอเคฮะเดี๋ยวจะเอา
แต่สายว่าง
โอ้โหดาวทองเต็มเลย
เลิศมาก
อันนี้อันนี้เราเราเราวันเกิดใครนะเมื่อกี้
แฮปปี้เกล
ต้องเอาอะไรให้เขาอะฮะ
แร่ม่วง
แร่ครับ
แร่อะไรสีอะไร
แร่ แร่ม่วงอ่ะ
ไม่มีก็เอา
ที่คุณเธอชอบเอาไปกินอ่ะ
อืม
อ๋อแร่สีม่วง
ผลไม้ผลไม้ แค่นี้
ๆอ๋อแร่ไอ้เด็ดเลย แร่นี่ใช่ไหมโซล่า
สีม่วงๆอ่ะ อ่า amethyst อ่ะ แร่ amethyst
เออ อ่ะฮะ ไปไปหาบิเกลกัน
จริง เดี๋ยวฉันต้องลองทักเปียดูก่อนว่าเขาขายดอกไม้นั่นกัน
อ๋อไอ้ดอกไม้ที่มันเอาไปจีบนี่ใช่ไหม
ถ้า ถ้าหากว่าเขาขายแล้ว ฉันจะได้เอาให้วันนี้เลย มันจะได้พุ่งทีเดียวทะลุประหลอด
อ
อื
ื
โอ
ม
ม
้
อืมใช่
แผนสูง น่าจะไม่ขาย
อืม
เพราะเรายังไม่น่าจะเต็ม
ต้องการ copper สามสิบห้าอันไปส่งคลิงได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ใช่ ยังไม่เต็ม ไม่น่าจะเขาเลยไม่ขาย
ไปนะโอเค ผลไอ้แคนเบอรี่ไม่
โอ้สวัสดี
อันไหนนะสีไหนครับคุณกิฟอ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอไม่เป็นไรเจอแล้ว
ฮะ
แอบบี้กินข้าวอยู่แล้วมั้งเนี่ย นั่นไง
เก็บอยู่ในบ้านเหรอ
เดินออกมายังเดินออกมายัง
อ่า ของขวัญ โอเค เอ๊ะ สีม่วงแล้วนี่คือเต็มแล้ว โอเค แต่ว่าน่าจะให้ได้อีกหรือเปล่า ดูสิ
เฮ้ยสวัสดีแอปปี้
เออ ฉันยังไม่ได้ให้ของขวัญแอบบี้ครบมันก็เลยเหลืออีกช่องหนึ่ง
ขอบใจมากเลยนะ
น่าจะ
โอเคสวัสดีแค่ละลาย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 
โอ้กระต่าย
นี่ไงสองร้อย
ไอพี่อยู่ตรงนู้นใช่ปะ
ใช่อยู่ตรงอาหาร
ใช่ มาดูสิ
ห้องอาหาร
เสีย จะเสียเปล่า หรือว่าให้ได้เลย
อาจจะเป็นไปได้ว่าให้ได้เลยก็ได้นะโซล่า
โอ้อีเวนต์ใหม่
ยังไงก็ต้องทดลอง ไม่ใช่กดโดนคุณกิฟต์นะ นั่นไง <laughs> จะดีนะไม่กด
Offer ออกไม่ไม่คุ้ม
คุณดิว
เฮ้ย
คุณดิว
โอเค
โซล่า
กำลังจ้องมองอยู่
เอ้ยได้แล้ว
โอ้
โอ้
เฮ้ย โอ้โหสุดยอดมากโซล่า
ว้าว
โอ้ เหลือแค่ดวงเดียวเท่านั้น
โอ้โห มันจะแต่งงานไวแล้ว
โอ้ my god
<laughs> รวดเร็ว
โอ้โห
โซล่าแม่ง
เอ้ยโอ้ยให้สิโอเค
เก็บสะสมมาได้กี่ดวงแล้วโซล่าตอนแรก
ถึงเกิด
โซล่าแม่งหือแล้วใจแตกเใจแตกยังรีบมีเมีย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่โซล่ารีบร้อนจังวะฮะฮะเป็นคนแบบนี้เหรอ
แหวนได้ขึ้นจากไหนอะ
หลบ จะได้หลบหนีตัวประหลาดบางตัว
อุ้ยกดผิด
ตัวประหลาดหน้าตาเป็นไง
อันนี้คุณทำอะไรเหรอ
ไปกดเผลอซื้อข้าวโพดมาหนึ่ง
ไม่รู้สิ
เหรอ
เดี๋ยวนะ
ชิ้นหนึ่งหนึ่งซอง
<laughs>
สงสัยว่าแหวนที่ไหนอะซื้อแหวนที่ไหน
อ่าไม่ใช่แหวนครับ ไอที่ซื้อช่อดอกไม้ครับ
พอดอกไม้ซื้อที่นั่นนะคะ
ที่ไหนอะ
คือซื้อที่
นั่นนะ
ต้องต้องต้องหัวใจเต็มก่อนนะคะ
ซื้อที่พี่แอร์ครับ ตอนตอนมีคน
เต็มแปด
อ๋อ
ตอนมีคนที่จีบได้หัวใจเต็ม
อ๋อโอ้ยกดผิดแดะ
มันจะเป็นอ้าว
ข้าวโพดสองเลยครับ
เก๋อ
ดอกไม้นะ
หัวใจเต็มแปดกับหัวใจสาวดอย
ไม่เห็นเจอเลยดอกไม้อ๋อแต่ว่าแต่ไม่เต็มมันซื้อไม่ได้อะ
มัน มันต้องมีคนมันต้องมีคนหัวใจเต็ม
อ๋อโอเค
นากิโตะ ช่วงนี้แกเข้าห้องสมุดบ่อยนะ อ่าเพราะฉันเป็นคนคอยหาความรู้ยังไงล่ะ
ข้าวโพด ปลูกได้สองอัน
คอยหาความรู้ด้วยนะ เอาเรื่องว่ะ
โอ้โหเด็กต่อคิว
ทำไมนายไม่ลองไปห้องสมุดบ้างล่ะฮะเพื่อนายจะฉลาดขึ้นน่ะ
หวัดดีเอลิออส นายต้องการอะไรดีหรือเปล่าเอลิออส โอ้ชอบมากเลยนะเอลิออสดีมากดีมาก
ไม่ล่ะขอบคุณ ไม่ ฉันไม่ใช่เอลิออส ฉันคือนายกิโตะคุเมะนะอ่า
นายไม่ชอบความหวังใช่ไหม
ความหวัง พอเหอะ
เจ็บคอแล้วบอกตูด้วย
เนอะ
พลพลเอกพลเอ็นสอนตัวไปคุยกันไกลๆนะ
เฮ้ย
กับข้าวครับกับข้าว
เอาติเฟต กลับบ้านดีกว่า
ข้าวโพดในฤดูนี้ปะ
ใช่ค่ะ
อืมแปะไว้ตรงที่มันขาดขาดแล้วกัน
ได้เวลาขายของ
เออ ห้าสิบอันไหนวะอ่ะห้าสิบอันก็ห้าสิบ
อื
กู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 จะเป็นเกย์ต่อไป
อ๋อ คุณนิว
อืม
ผมรู้แล้วทำไมผมตกปลาตัวนั้นไม่ได้สักที
เพราะเบ็ดวะ
มันมาในช่วงฝันมันมาในช่วงฝนตก เออ
อ๋อ
ไม่ตกก็ทีเนี่ยไม่มันตกเลย
เอ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะตกวะ
เห็นไหมถึงเรียกได้ฝนตกไงล่ะ ฝนตกมันมีแต่สิ่งดีๆ
ฝนตกมีแต่
อยู่ดี
อากาศก็เย็นนอนก็สบาย
สิ่งดีๆที่จะเข้ามา เออ
อืม
เด็ก
ง่วงก็ง่วงก็ทำให้สายตาเราหย่อนแล้วก็จะเริ่มหลับ อาจารย์ดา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  ชื่อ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  ชื่อชื่อ
งั้นเราไปตก
ชื่อชื่อ
กู
ปลา
ชื่อชื่อ
แค่โดนทำร้าย
ในทะเลดูหน่อยดีกว่าเผื่อจะได้ปลามาใส่
แต่ที่สุดมันก็ไม่โดนทำลาย แต่วันนี้กูเก็บขวดขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นเพลงเลยทำไมเรียกว่าเศร้าใช่ไหม ชีวิตเนี่ยดูเศร้า
สองทีแบบลืมทางไปต่อเลย
โอ้โหพลังอำนาจมันน่ากลัว
เดินไป เดินไปเหมืองเดินไปเฉยเลย นั่งรถก็ได้ดีว่ะ
พลังอำนาจที่แสนยิ่งใหญ่
มาพร้อมกับภาระที่ใหญ่ยิ่ง
ใช่แล้ว
อืม เมือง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 
หน้าที่ที่เราต้องแบกรับเอาไว้
ตอนนี้ถ้าวิ่งไป ถึงร้านจะซื้อทันไหมเนี่ย
ก็ต้องแบกต่อไป จะบ่นให้ฟังทำไมในเมื่อแบกอยู่ก็ดีอยู่แล้ว
ย้อยทันไหมเนี่ย
ปลิงทะเลไหม
เดี๋ยวใครใครเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มา
เหมือนรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าหมีในบ้านผ่มหายไปหรือเปล่า
แย
ทำแน่
โอ้ทัน
โชคดีที่ยังปลอดภัยหมีในบ้านผมยังอยู่
แล้วเจอแล้วคุณอีกเอาคอนะ
โอ้ น่ารักอ่ะ เออ
แล้วคุณใช่ไหม
นะ
ซื้ออะไรดีนะ
ชอบชอบที่ตัวเองโดนเรียกว่าเจ้างั่งเหรอ
เปล่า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 หมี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 
โอ้คริสตัลฟุต
จะมีหมีสองตัวแล้ว
ยี่สิบ หก
อืมแกก็จะโดนเรียกว่าเจ้างั่นสองสองเท่าใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ภูมิใจไหมเนี่ย
ทั้งไปแล้วที่ภูมิใจสุดๆไปเลยเพื่อนน้ำตาจะไหลอะไรโอเค
เจ้างั่งงั่งงั่ง
งัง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 
อืม
เด็กโชว์
เอ็กโซ
เด็กโทสเปียก
โอ้ คุยคุยเต็มเลยครับ
คุยคุย เฮ้ยลืมเอาไปว่าวันนี้เราจะไปตกปลานี่มาลืมมาไปตกปลาเลย
ห้าโมงแล้วเพิ่งจะอยากตกปลา
ใช่พอดีว่าจัดของจัดอะไรนิดหน่อยก็เลยจะไปตกปลาตอนท้าย
ฤดูใบไม้ร่วงนี่เหมือนจะ
เอ๊ะตกลงปีแอร์ปิดร้านกี่โมงกันแน่เนี่ย
น่าจะอ่ะจะไม่ปิดเหรอ
เออเราเนี่ยเราเห็นนางปิดห้าโมงแต่เรานึกว่าปิดสี่โมงซะอีก
ใช่ว่าเขาเลิกขายแล้วหรือเปล่าเพราะช่วงปิดร้านนี่เขาก็จะอะไรนะมาดูสต็อกของ
แค่ไม่ขายแต่เข้ามาได้เนี่ยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าเข้ามาได้แต่หมายถึงเรายืนอยู่ตรงเนี้ยนางเดินออกจากเคาน์เตอร์ตอนห้าโมง
ๆอ๋อ
อ๋อ
ก็น่าแหละเขาไม่ขายแล้ว
โอ้ ดีล็อต
เดินมาทางนี้ดีกว่า
เราใช้เวลาที่เหลือทำอะไรดี
ยิง
ตกปลา
นอน
จูนิโมคา
ดูว่านะ นี่คือทักษะการตกปลา
จิบ
เอื้อ
อ่ะ
โอ้โหปลา
เปิดมาก็ล่วงเลย
ไอปลาบ้าเอ้ยแกทำให้ฉันดูแย่
เอื้อ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดูแย่อยู่แล้ว
โอ้ย ตกไม่ได้ ฝืนพรหมลิขิตพิชิตความตาย
You die
In the fire
I hope you die in the fire
เอื้อ
คุณครูเป็นเกย์อยู่ข้างใจคุณครูเป็นเกย์เราหยุดหายใจ
แน่นอน
ไหนลองดูดิ
แสดงคือกูไม่อยู่ไม่ให้ใจอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ยเอาไปเถอะ
หยุดหายใจ
เฮ้ยได้ต้องได้ต้องได้เจ้าปลาอย่าอย่าทรยศกันแบบนี้เอ้
เอือ
ยได้มาแล้วตัวหนึ่งเว้ย
ไม่ได้เล่นนานฝีมือตกลงเยอะ
นี่ไง
แจกแร่ครับแจกแร่แร่แร่
มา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 เจ้าปลา มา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 
crystal fruit นี่ไว้ไหนฮะ กิฟ
เออ
คริสตัลฟุต
กองเขียวปะคะ
กองเขียว
เขียวน่าจะไม่เขียวแก่ก็เขียวอ่อน
โอ้โหได้หนังสืออะไรมาก็ไม่รู้น่าจะเอาไปรีไซเคิลได้
เขียวแก่โอเคเจอแล้ว
บางทีก็สงบางทีก็สงสัยตอนเล่นจูนิโมคานั้นมันมีเสียงดันเตอร์เด้งเหมือนกับว่ามันมี
อืม
checkpoint แต่มันไม่มี แล้วมันเสียงอะไรวะ
เขาลืมสร้าง แน่นอนเลยสุดละ เขาต้องลืมสร้าง checkpoint
ได้แล้วเจ้าปลาเจ้าปลา ปลาอยาอยาอ
เออ
โอ้ยเห็นกี่ทีก็ขนลุกจริงๆเลย
ยาอยา โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นไอ้บ้าเอ้ยเออ
ครูครู
ไม่จะขึ้น
ครับ
มีเทคนิคนะที่ช่วยมันช้าลงได้
ครับ
เวลาปลามันจะดิ้นอ่ะบอกให้หยุดหยุดซะหยุดครูหยุด เจ้าปลาหยุด
ฮะ
ปลาหยุด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับสำหรับเทคนิคแต่ไม่เป็นไรผมเกรงใจดีกว่า ว่าผมผมขอคำปรึกษาอะไรดีกว่าผมกลัว
เหมือน
ผมกลัวว่าผมจะมีรถกระบะหรือรถตู้มาจอดหน้าบ้านในตอนตีห้าอะไรเงี้ย
โอ้ย
ก็บอกให้ปลาหยุดไงก็ได้ช้าๆ
อืม
อ๋
หน่อยหยุดซะหยุด
โอ้
ออย่างนี้นี่เอง
ผมรู้สึกเกรงใจขึ้นมาเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวลองเทคนิคนี้บ้างเดี๋ยวช่วยได้
โอ้โห เอาจริงบอดิ อย่า
ลมมันเริ่มเบาแล้วลมเริ่มเบาแล้วใช่ไหมแค่ส่งกระแสจิตให้ก็พอแล้ว
เออ
เจ้าปลาหยุดแค่นั้นหยุดหยุด
เจ้าปลาเจ้าปลา
หยุด
อย่า
หยุดเร็วหยุดเร็วหยุด
โอ้โห
ไม่หยุดเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหปลาเออ
ไม่หยุดเลยปลาไม่ยอมหยุด
ฟังแล้วก็น่าสงสารดุดันเหลือเกิน
อึ๊บ เอ้ย มันรวดเร็ว
ทำไมรู้สึกกลัวนี่อีเวนต์ไทยอีเวนต์แอบบี้โอเค
ดูน่ากลัวไงไม่รู้
มาตอนเวลานี้กูจะกลับบ้านทันไหมเนี่ยแอบบี้มันทำอะไรเดินเดินเดิน
เธอมาในทันเวลาพอดี
เควสอ่ะ
ยังจะรู้ใจ
อีเวนต์นะ
อีเวนต์ครับอีเวนต์
อ่าฮะ
อ๋ออีเวนต์ยามดึกเนี่ยนะ
ไงแอบบี้มาทำอะไรที่นี่แอบเอาดาบพ่อมาเล่นแถวนี้อีกแล้วสุสานปู่คุณปู่ใช่ไหมเนี่ย
ดาบ
อืม
คุณปู่ของเธอนั้นเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่คุณปู่ได้ออกผจญภัยไปทุกแห่งทุกหน เขาเคย ได้ขโมยอะไรบ้านนะโลงศพฟาโรห์ทองคำ
อื้อ
เขา
ลง
หือ
เคยเ
ศพฟาโรห์ทองคำด้วยเหรอวะ
อืม
ขาเคยได้ค้นพบกับจอกศักดิ์สิทธิ์เขาได้ค้นพบกับ <laughs> อะไรนะ
คุณปู่ดูยิ่งใหญ่เนาะ
แก เขาเคยค้นพบกับแก้ว หัวกะโหลกแก้วด้วย
ปู่ได้
อืม
สุดยอดไปเลย
กล่าวไว้
คุณปู่ได้กล่าวเอาไว้ว่าเดินไปบนเส้นทางแห่งสวรรค์
ไม่มีใครทักเลยเหรอไม่เคยมีใครดูจริงๆใช่ไหม
เพื่อปกครองทุกสิ่ง
โอ้
หมายถึงไม่เคยมีใครดูอีเลน่าโจนจริงๆใช่ไหมที่พูดหมดนี่ล้อเลียน
เฮ้ยตัวอะไร โอ้
อ๋อ
เลยนะ
โอ้ยตัวใหญ่อ่าพลาดปลาใหญ่ไป
คุณพ่อคุณพ่อมาตามกลับแล้วทำไมถึงเอาดาบคุณปู่มาเล่นแถวนี้
เมื่อกี้เจอตัวอะไรไม่รู้อะ
ดาบคุณปู่มาเล่นด้วยนะ
เป็นตัวหนึ่งในทะเลที่แบบ
แอบบี้
เคลื่อนที่
เอาไง
เอ้
เร็วมาก
ต่อ
ยไอ้บ้าเอ้
อ่า
อย่าเพิ่งทะเลาะกับคุณพ่อ
ย
อยากรีบใช้ตังค์โยนไปก่อนแล้วกัน
สิแอบบี้ใจเย็นๆแอบบี้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปเอาไงดีครับคุณพ่อ
อ่าปลา ปลาแกใจเย็นก่อนแกคุยกับฉันก่อน
เออ
เอ
รีบไปนี่คือจะขอ
แกมองหน้า
อ
ลูกสาวเขาเหรอโซละ
ฉัน แกมองหน้าฉันเออ
จะขออะไรด้วย
เปล่าแค่รู้อะไรนะแอบบี้แอบบี้หึงพ่อ
แอบบี้ถึงพ่อก็
เอาเฮ้ย
ไม่ใช่เด็แอบบี้งอนพ่อก็
มา
หึง
เลย
แล้วไม่ใช้คำว่าหึง
เออใช้ถึงพ่อนี่คือแบบคิดไปอย่างอื่นเลยแหละ
นั่นสิ เอาละ ดูไม่กลุด บ้าๆบอๆอย่างเงี้ยแหละโอ้โหเที่ยงคืน
อ๋อ กลับบ้
ยินดีนะรีบ
ทันทัน
านกลับบ้าน
กด
ทันอยู่ผมก็อยู่เนี่ยอยู่ข้างๆโซละ
กลับบ้าน
ยังดีนะ
คุณครูรถบัส
แบบแปลมุแปลมั่วๆแล้วรีบกดไม่งั้นแล้วก็หนาวสันหลังเลย
รถราง
เอาตอนนั้น
อ่ะฮะ
โอเคได้เอาปลาคอทองมาสองตัวไอชวิทองมาหนึ่งตัว
ยอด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 
สุดยอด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  ไปนอนแล้ว
บ้านคือวิมาน
เออ
โอ้ทำไมรู้สึกมาไปรัดแกเพื่อนเพิ่มขึ้นนะเนี่ย
แปด กี่ตัวสี่ตัวเหรอ
เพราะว่าฉันมีวิชาแยกเงาล่างอย่างนี้ล่ะไม่ได้ก๊อปใครมาเลยนะเนี่ย
อืมแล้วคุณยังเหมือนเดิมเลยเท่าเดิม
เหรอมาไปรัด
อืม
นอนละ
โอ้โห
โอ
เอาปรับวิ่ง
up level
้
ไวมาก
up level ปลาเป็นเลเวลหนึ่งเลยนะน้ำตาจะไหล
ย
โอ้หมื่นเลยเหรอโอ้
โอ้
โห
เยี่ยมยอดเยี่ยม
เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อกินขาย
สุด
ยอด
อ๋อ
ยอดไปเลย
ขายตรงไม้เด้อตรงไม้อืม
โอ้โหดอกไม้เอ้ยดอกไม้ราคาสูงแล้วเนี่ย
อีกไม่นาน อีกไม่นานรถบัส
อ๋อแค่แค่
เลย
แล้วใครขายกองเนี่ยใครขายกอง
<laughs>
ขายอะไรนะ
กลอง
ลอง
กลองมีของขายด้วยแล้วเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทอะ
ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม
ผมนี่แหละผมนี่แหละขายเอง
ตอนนี้เราจะใช้โอ้ยฝนก็ยังไม่ตกนะเราต้องใช้ตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยไปบริมันมีได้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 
สามหมื่นห้าป่ะ
เออได้แล้วโอเค
ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะได้ได้อะไรได้อะไรได้
ได้แล้วรถบัสน่าจะโดนซ่อมแล้ว
มันมีมีสองอันที่เหลืออยู่นะที่ผมไปดูล่าสุด
ปัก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  นั่นสิผม
เดี๋ยวนะคุณครูคุณครูสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเดียวสวัสดีครับคุณเดียวอ่าคุณเดียว
ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านนะครับเป็นเพื่อนบ้านนะ
คุณเดียว
โอเคพี่แอร์บอกว่าอะไรอ่ะ
คุณเดียว
ใกล้ชื่อผู้คนแล้ว อ๋อ โปรโมทดอกไม้นี่เองสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ดอกไม้เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพี่แอร์บอกว่าดอกไม้ไปซื้อได้แล้ว
เอ้ยฟักทองโตแล้วโอเค
คุณกิ๊บไปไม่ใช่คุณกิ๊บไปหลอกคนอื่นมั้งดิ
อยู่ไหนคุณกิฟต์อยู่ไหน
ไปหลอกอะไรวะ
คุณครูอะ
คุณกิฟต์อยู่ไหนคุณกิฟต์
ฟักทองเรายังไม่ขายนะ
เราจะ ทำอย่างงี้
ฮะทำอะไรวะ
ฟักทองเก็บไว้ก็ได้ผมต้องการฟักทองเดี๋ยวเมื่อกี้เรา
เปล่าผมผม
คุณเป็นอะไรวะ
อ่าข้อ
เจอผี เจอผี
เสียงกรีดร้องเหมือนแบบประมาณว่าใจจะขาดแล้ว
สมจริงมากโอ้ยแสบหู
ดูอะไรวะ
ดูตังค์
ดูต่างดาว
อ๋อ ดูตังค์ได้นะ
นานิโคเร
ดูตังเอ้าจะไม่เอ้าอ๋อตังหาย
เฮ้ย
ก็ว่าอยู่เพิ่งเห็นตัง
อ๋อ ก็ไปโดเนทไง
อ๋อคือ โอ้คือเมื่อกี้สดเอ้ยคุณครูบักไงจะไม่ให้ดู
อ๋อ
แย่
ไม่ทัน
กูหายบ้างแล้วเหรอเธอ
หายบักละ
อาจจะหายแล้วอยู่บ้าน
ที่เรากรีดพอเราได้อันนี้มา
รถเมล์เหรอหรืออะไร
เราไม่เห็นใครเลย
แต่เราวิ่งเราจะถือบนหัวแล้วเราก็วิ่งกลับไปที่บ้านให้ดู
อ๋อ
อืมเอาเท่านี้ไปขายก่อนเอ้ยเอาเท่านี้ไปโดเนทก่อนแล้วกัน
ตื้อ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 
ตื้อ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 
รถบัสยังไม่เปิดวันนี้ครับคุณนิว
คุณครูหยุดคุณครูหยุดหยุด
อ่ะ What the
อ่ามีคน
มัน
ไม
เอฟ
เปิดพรุ่งนี้ครับ
่ อย่า
เดี๋ยวอะไรวะอะไรวะน่ะ
อะไรอะ
เครื่องอะไรวะน่ะมันคืออะไร
อย่าเกม
อะไรอะ
เครื่องทำเพชรค่ะ
เรียด โอ้โห
หา
เครื่องปั๊มเพชร
ทำไง
เอามาวางแล้วเพชรหยอดเข้าไปหนึ่งเม็ด แล้วมันก็จะปั๊มออกมาได้เรื่อย
มันจะได้เป็น อ๋อ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ไม่ในบ้านตัวเองเลย
เดี๋ยวนะ คือหวงขนาดเอามาไว้ในบ้านตัวเอง
<laughs>
ๆอะไรอะโซละ
ขอและคุณครับ
ว้า
เออ
ว
เออ
เครื่องปั๊มเพชรนี่ถึงเอาไว้ในบ้านตัวเองเลยเว้ยคนจริงแค่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นเท่าไหร่อะราคา
เจ็ดร้อยห้าสิบฮะ
อืม
ก็ถือว่าแพง เม็ดละตั้งเจ็ดร้อย
เลสโซเลซาเยเฮเฮเลสโซเลซาโยโฮโฮ
คุณครูเป็นเกย์แล้วเย่เฮ
โซละ
เดี๋ยวนะดินดิน
ก็ยังคงเป็นนักตกปลาแล้วโยโฮ
ดิน ดินไม่ไหนนะเดี๋ยวหาที่เจอดินไม่เจอ
เอาดินทำอะไรเหรอคะ
ดินหมดแล้วเหรอ เปล่าคุณได้มาไงไว้อันเทานะ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แอปปี้ยังไม่ออกจากห้องอีกแล้วเนี่ย
ได้เวลาปะโลกโป๊กโป๊กปะโลกโป๊กโป๊กสวัสดีครับคุณลุง สวัสดี
ครูโปโปลองกูโดเนท ได้อะไรยังไงบ้างเพิ่มเติมบ้างไหม
ไม่ได้ก็ donate ไป new reward ไปแต่มันไม่มีของ drop อะไรมาให้นะที่เหลือก็มันเป็นของที่คาสต็อกก็คือพวกหุ่นรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย
ขาสต็อก
แต่ผมไปเอาออกมาหมดแล้ว
อืม
คาสต็อก
โอเคส่งอ่ะโอ้อาบาคอสามตัวให้ใครเนี่ย บิลลี่โอเคจัดไปเราจับได้เยอะแล้วตัวนี้
ไป
จะว่าไปพอคิดดีๆ อีเวนต์ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเนี่ยมันจะมีแต่ตัวที่เราจีบใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมอ่ะ
แล้วแล้วพวกอีเวนต์ของตัวที่แบบมันไม่ใช่ตัวละครจีบเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยเหรอ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืมคือแบบ
แต่ว่าไปได้ไปดูแลสัตว์
บางทีก็อยาก
น้องไก่มั้งไหมนะโซล่า
ดูแลดูแลมันดูแลก็บ้านโทรี่ติดกันในขนาดนั้นเนี่ยไม่ดูแลได้ไงล่ะ
<laughs>
เออจริง
ใช่ไหมนากิโตะเออฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ชอบไก่เอาละ
อืม
ฉันรู้ว่าไหนชอบเออ
ผมลืมไว้ผมจะให้อะไรวะเดี๋ยวนะ
ตกปลาดีกว่า
มีโทริการะกับโทริยากิใช่ไหม
เอาได้ ได้ได้เทียนเอ้ยได้ทอชนะ
โทริยากิวุ้นเส้นไปละ
ถ้าฝนยังไม่ตกก็ยังหาปลาตัวนั้นไม่ได้
อืม
ไปซื้อดอกไม้มาปลูกดีกว่าต้นตั้งเกือบสี่ร้อย
อืม
โอ้โหได้อะไรมาก็ไม่รู้บ้าบอมาก
ตึ้ง ไอ้ต้นละสี่ร้อยแต่เมล็ดมันกี่บาทวะเนี่ย
<laughs>
มันอาจจะมีเมล็ด
อ้าวดิคุงมาดี
อืม
วันดี
เอาไป
ไม่เอา
ยัดหน้าไปแล้วอ้าวเฮ้ยเจออีเวนต์เลย
ยัดหน้าไปแล้วด้วย
ยศหน้าไปแล้ว
แอบบี้เอากิบุรีมาเล่นเกมกันเร็วเฮ้านี่
เยอะเยอะ
หัวร้อนมากเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยแพ้อีกแล้วเนี่ยมันไส้โมโห
วันเดอร์คอมพลีท
New Reward ได้ของขวัญ
มันไส้โมโหเลยนะ
เอากิบุรีมาเล่นเกมกับกิบุรีสิ
เป็น เหยื่อตกปลา
เหมือนกันที่ผมได้เขาแล้วเลย อ๋อใช่ผมจะปลาให้วิลลี่ดีกว่าลืม
กิบุรีอ่านี่ เนี่ยเล่นทีไรก็แพ้ทุกทีเลย
ปลา
หยาดอยู่ในตัว
เนี่ยเอ้ยหัวร้อน
โอเค
หัวร้อนด้วยนะเอาเรื่องเอาไรเอาแล้ว
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
นึกออกแล้วถ้าเราสองคนกิบุรีมารวมร่างกันแล้วก็เล่นเกมไปก่อนแล้วก็ต้องได้แน่ๆเลยโอเคได้จ้ะ
กิบุรีรวมร่าง What the hell
ฉันจะมาซื้อของเนี่ยร้านปิดก่อนแน่เลย
<laughs>
อืม
อยู่ในบ้านแหละมันก็ซื้อได้ปะ
เออ ฟักฟักทองราคามันแพงไหมอ่ะคุณกิฟ
เออก็ก็แพงอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วเออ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 กดอะไรยิง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงตอนขาย
เราตายแล้วเนี่ยโซล่าอะไรยิง
กดลูกศรลูกศรซ้ายขึ้นกับซ้ายขวาเนี่ย ลูกศรด้านขวา
คือสอดซ้ายขวา ซ้ายขวาด้านที่แป้นด้านด้านขวา
อืม
โซล่าไม่บอกปีหน้าเลยว่าโซล่า
ไม่รู้ว่าเล่นอะไรอยู่
อีเวนต์แอปปี้ไม่เล่นอย่างอื่นด้วยเหรอ
ไม่ได้ฟังว่าเล่นอีเวนต์อัพบี้อยู่
สายลมช่างโรยลายิ่งนัก
แอปปี้ถอยไปยาเกกะ
ไปตกปลาเนี่ย
แอปปี้ยาเกกะ
ตื้อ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 
แอบบี้เล่นเกมได้ห่วยมาก
อืม
<laughs> เขาเป็นเขาเป็นคนเกมเมอร์ไม่เน้นไม่เน้นเขาเรียกอะไรไม่เน้นเก่ง
แต่เน้นหัวร้อน
<laughs> หัวร้อนแบบตายแล้วเออร้อนร้อน
ร้อนเดือดเดือดหัวหัวเริ่มไหม้
อึบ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 โอ้
ปลาที่ใครตกเนี่ยรัวๆเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บรัวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จริงๆรู้สึกฤดูเนี้ยไม่ค่อยน่าตกปลาเท่าไหร่ปลาที่ตกได้มันเป็นพวกปลาแบบราคาถูกมาก
นั่นแหละแล้วใครตกอยู่ตอนนี้
อืม ผมผมตกอยู่
เสียงเงินรัวๆมากเลย
New Reward อ๋อ
โอ้ขอบคุณนะ
สามคนแล้วที่ อ๋อมากกว่าห้าคนแล้วที่ชอบเรา มากกว่าความสัมพันธ์มากกว่าห้า
It over five ไม่รู้เลยว่าเธอสื่องั้นกันร้องไห้เฉยเศร้าเฉย
เอ๊ะ ตุ้งตุ้ง
ตุงตุดุงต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 ุง
อืม
สวัสดีโซล่า
อืมไปกินยาละ
ดีมากเลยดีมากดีมาก
ไปไหนนะ
เย้ผ่าน
ไปกินยา
ยาอะไรวะ
แล้ว
เดี๋ยวเป็นหวัด
อ๋อวัดไม่ดี
โทษผีโทษโอ้ยโอเค
โอ้ยขอบใจ
คุณปีตัวกอง
ดีนิวคุงสวัสดีจ้ะนิวคุง
มากเลยสนุกมากเลยทำฉันผ่านแล้วโอเค ได้ตายเป็นหนึ่งชีวิตเลยเนี่ยร้านเกือบปิดเลย
<laughs>
มาแต่เช้ารู้ตัวอีกทีไป
อ้าวเซบี้มา
สี่โมง
ก็ไม่เช้าแล้วตอนนั้นก็มันบ่ายหนึ่งนะ
ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เอาไปหนึ่งแล้วเหรอ
<laughs> เออเที่ยงเที่ยงบ่ายหนึ่ง
โอ้ยดอกไม้สองร้อยขายได้ต้นละเกือบสี่ร้อยกำไรสองร้อย
เอาเผื่อเก็บให้คนก็ได้ผมว่า
อะไรนะ
เผื่อให้คนอื่นก็ได้ให้ของขวัญเลยดอกไม้อุ้ย
อืม
ก็ไปไป
ผมเจอแตงกวาดอง
แตงกวาดองนานี่
โอ
ทะเล
สิบ
้แตงกวา
แตงกวา
แตงกวาดอง
ดองทะเล
ทะเล
ในทะเล
ด้วย
sea cucumber ติดดาวทองได้มันแต่ดาวอุ้ยโอ้ลบสี่ห้าเอเนจีเออ
ดาวทองด้วยเหรอฮะ
เออ
ได้ดาวทองเยอะมากช่วงเนี้ยหรือเพราะผมใส่เหยื่อวะดาวทองมาบ่อยมากเลย
เป็นไม่ได้ฮะเป็นไม่ได้
แตงกวาดองอร่อยปะนี่หุง
เออมันเป็นแตงกวาดองทะเลเอเนจีลบสี่ห้าแล้วเก็บกินไป
อื
โอ
ม
้
กันโหลกขึ้นมาเลย
น่ากลัวมาก
ตาจะแย่ทำไมแสดงว่าเน่าแล้วแน่เลยเนี่ย
แล้วไปขุดเอ้ย
มันมันเหลืองๆอ่ะ
ดองจนเน่า
แล้วไปตกมาได้
มันบ้านกลางได้ด้วยนะผมเห็นอยู่แบบ
อ๋อว่าเอา
แต่มันดาวทองอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไปไปไว้บ้านกลาง
จะได้
แตงกวาดองหรือปิงทะเลมีพิษ
ได้ด้วย
มัน sea cucumber อ่ะ cucumber แปลว่านั่นน่ะไอ อะไรแตงกวานะ
อ๋อปลิงทะเลครับ
อ๋อ
ปิงทะเล
นั่นแหละ จะจับง่ายนะเมื่อกี้มันนิ่ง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 เลย
เอ๊ะโซละ
มันก็ ก็เพราะมันเป็นปลิงทะเลมันเลยไม่ขยับไปไหน
อ่าฮะ
อะไรเหรอคุณกิฟ
ฟักทองขาย ฟักทองอยู่ไหน
ก็อยู่ในกล่องสีเขียวน่าจะเขียวแก่ไม่ก็อ่อน
โอเคเจอละ โอ้ฟักทองติดดาว
ติดดาวทองเก็บไว้เผื่อเทศกาลไม่รู้ขายได้แพง
แน่นอนแน่นอนแพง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  ยิ่งทองยิ่งแพงเลยอันนี้สมควรที่แพงที่สุดในบรรดาพืชผักเลย
อ๋อ
อืมฟักทองซื้ออะไรอ่ะ
ตืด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  เออ จำไม่ได้รู้แต่แพง
อืม
นี่
อืม
แล้วกี่วันปลูกนะ
เกินน่าจะเกินห้าร้อยนะ
อืม
สิบสามวันค่ะแต่ว่า
โอเค
มันโตนานแล้วมันก็เก็บได้ครั้งเดียวถ้าเทียบกับเบอร์รี่ที่ ขายได้ทีละร้อยกว่าแต่โตทีละสามวันมันได้คุ้มกว่า
อ๋อโอเค อืมก็จริงเบอร์รี่มันเหมือนได้เป็นเบิ้ลได้ปะ
ใช่ใช่บางทีเด็ดได้เบิ้ลอีกต่างหากโหโคตรโบนัสอ่ะ
อืม แบบผม
เป็นพืชที่เขานิยมเอามาปั๊มดังที่สุด
อืมผมว่าผม
อืม
นิดเดียวมันก็ได้เป็นร้อยงงมาก
<laughs>
เอ้ยดาวทองจริงนะ
บันไดบันไดเจอบันไดหน่อย
นะ ผมได้ดาวทองจริงๆเนี่ยตกปลาที่ได้มา
ก็ ยิ่งเลเวลสูงมันก็ยิ่งตกได้แต่ดาวทอง เรื่อยๆคุณนิวผมเองก็ผมเองผมเองช่วงหลังๆก็ตกได้แต่ดาวทอง
คือเสียดาย กำลังคิดอยู่ว่าจะให้ไอ้วิลลี่จะให้ดาวทองดีไหมเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้ม
โอ้โห
วิลลี่เขาไม่ค่อยได้ความสัมพันธ์จากการให้ปลาเป็นของขวัญ
ไม่ไม่มันเป็นอีเวนต์ไงเป็น quest quest
อ๋อ
อ๋อ quest เขา
quest สาม จับปลาสามตัว
ไฟแล้วโน
อะไรวะเนี่ย
ตรงตรงไหนครับคุณเดียวปลาที่คุณเดียวหาอยู่
ทะเลทะเล
เวลาทำอะไรทำไมหมามันแตกตื่นนะ
พอดี พอดีเราได้
ไฟเดอะโฮ
พอดีเราได้ระเบิดฟรีมาจากในเหมืองก็เลยมาเปิดทางเจอกับ <laughs> คนแคระ ว่ายังไง
อ๋อ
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 ตีตี
วันนี้เป็นวันที่ดีนะเนี่ยฉันมีลูกค้ามาด้วยแถมฟังภาษาภาษาฉันออกอีกฉันอยากได้นมไปซื้อสิครับ
อืม
นม ดาวนม
ไปซื้อสิคนแคะโลลิ
คนแค่โลลิเลยนะ
หมอดโลลิ
หมดโลลีเดี๋ยวนะ เออ
คือมันเป็นหมอด มันเป็นหมอดที่แบบหน้าตาดีที่สุดแล้ว
หน้าตาดีสุด
<laughs> เพราะหมอดเพราะหมอดอื่นๆนี่คนแคะแกหน้าตาแบบดำเมี่ยง
โอเคได้อาบาคอดาวทองจริงด้วยเนี่ยดาวทองสามตัวคือเดี๋ยวได้
สุดยอดมากครับคุณเดียว
อ้าวกด
What the hell
กดผิด
อ่าให้ก็ได้ไปไป
กดตรงนี้เออ
เผื่อพี่ก็จะให้เบ็ดดีกว่านี้
ส่งให้ใครนะส่งให้คินใช่ไหมโอเค ไม่น่าทันแล้ว
คินนี่คือใคร
ก็ไอ้นี่แหละคนที่เขาตีโป๊กๆให้เราแหละ
ตีเหล็ก
เขาชื่อควินไหมฮะ
ไม่รู้เราเรียกคินไปก่อนแล้ว
คินคินมัน C ไม่ใช่ Q
อ๋อตรงคินฮะ
ครับ
ใช่คิน
อืดอืดอืด
ไม่น่าจะทันแฮะหรือเปล่า
อะไรหลังโย
ส่งของให้คินไงไม่ทันอยู่แล้ว
สามทุ่ม สี่ทุ่มนะคุณครูจะไปเปิดร้าน
เลยไปแล้วล่ะเลยไปแล้วล่ะ
แต่ไม่แน่อาจจะอยู่บาร์
เดี๋ยวผมต้องลองไปดูกัน
อาจจะกลับไปเมาอยู่ก็ได้
เห็นบ่อยๆนะคิน
ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเค แต่ว่าดันเจออีเวนต์นั่นไงตูว่าแล้ว
อีเวนต์ใครเนี่ย
อีเวนต์ใคร
จะแจ้มาเนี่ย
ที่เป็นใคร
ลุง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 
ลุงไหน
ลุงไหนมีหลายลุง
เออสวัสดีนะครูเกมเมอร์
<laughs> เสียงที่คน
แจ๊
วันนี้
มีลุงเดียวแล้วล่ะ
ฉันมีอะไรจะบอกนายนะ
ดาวทองมัน drop ง่ายๆแล้วดูนี้
ฉันจะจะบอกให้นายรู้ว่าฉันมีของอยู่ในเต็นท์ที่น่าสนใจ
บอกว่า
นั่นไง
มาก ถ้านายอยากเข้าไปแล้วก็ลองไปดูได้นะ
อืม อืม ก็ไปช้อยนี้มันเลือกได้ไหมหรือเลือกไม่ได้
ตัวละวิ่งไปดูกันเถอะ
แต่ว่าถ้าหากนายอยากจะดูของข้างในแล้วก็มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเล็กน้อยเดี๋ยวฉันจะบอกหลังจากที่นายเข้าไปในเต็นท์น่ะนะ
เพื่ออะไรคุณนี้ไอ้คุณจิ๊บ อ๋อ
กูรอแป๊บนึงกู
เอ้า
รีบ
อะไรวะ
ช้าๆเลยเพิ่งเข้าเต็นท์
เอาเดินมายัง
กำลังวิ่งอยู่วิ่งอยู่เนี่ยเออเออเออต่อได้เลย
โอ้โหมัน เหมือนไทยบุกวิ่งมาดูอะ แล้วฉันก็อยากจะบอกว่า
เอาคุยไหนวะ
มัน
โบนัสมีรูตรงกลางนะจ๊ะไอ้หนู
จะไม่เห็นไม่เห็นคนปะเห็นแต่ลุง
แล้วก็นายฉันอยากจะให้นายเห็นความจริงเออเห็นอยู่เลยคุณคุณยืนอยู่ข้างหลังเต็นท์เนี่ย
กูเห็นเราไหม
อืม
แล้วก็ยืนอยู่หน้าเต็นท์กันเหมือนแบบประมาณว่าเปิดทางให้ผมเข้าไป
เปิดทางให้เข้าไปโอ้โหตอนรับ
อ๋อ
แล้วฉันก็อยากจะบอกนายว่าของที่ฉันจะให้ข้างในมันแบบ very good มากคือดีมากอะเนอะโอ้
<laughs> กินไหมคุณกิฟ กินรอไหม
อ๋อตกไม่ได้แล้ว
โหแล้วยืนกันไปยืนกันแบบยืนกันตรงนี้เลยนะ
อ๋อ ยอมก็ได้ปะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้
<laughs>
เอาล่ะแดดแดดถ้านายพร้อมแล้วก็เตรียมตัวเข้ามาเสียบได้เลย
เขายังดูเขายัง
โอ้หนังสือ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เขาด้วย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 
โอ้โหคุณคิดว่าเข้าไปตัวละเข้าไปโอ้โหแจกกันอยู่ในนั้น
หนังสือหกเล่ม
บ้าบอโอ้โหที่แตกเลย
กล้องพร้อมแสงพร้อม
กองพร้อมพร้อมถ่ายถ่ายถ่ายแว็กเมย์
Action
โอเค
เลยส่งให้แม่กูดู
รู้สึกได้เลยว่าความร้อนของนายมันเป็นยังไง
โอ้โห
กินมันช่างอบอวลจริง
ความร้อน
คุณกิฟจะไปอยู่บนเตียงนี่
ๆนิ้วที่ฉันแหย่เข้าไปในนั้น
โอ้โห
ช่างสุดยอด
นี่เราจะลงทุนอยู่อย่างนี้เลย
นี่แหละคือความรู้สึกที่หอมหวนที่ฉันที่สุดได้เคยสัมผัสมา นี่แหละคือความรู้สึกที่ฉันต้องการ
เออ
เห็นอะไร
โอ้แล้วแล้วผมเดินออกมาแล้วด้วยนะแล้วก็ได้อะไรมาทั้งอย่าง
คือเดินไปแล้วฮะ
ผมยืนแบบส่องหน้าเต็นท์ผมแอบส่องนี่
ใช่
<laughs> มองไกลๆห่างๆกลับบ้านทุกคนกลับบ้านโอ้ยกลับบ้าน
คุณแอบสองหน้าเต็นท์ด้วยนะแอบสองหน้าเต็นท์ กลับบ้าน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 
กลับบ้าน
คุณครูคุณครูมานี่ลงเหมืองเข้าเหมืองได้ใกล้กว่า
โอเคครับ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 แป๊บนึงครับแป๊บนึง เฮ้ย
ชิบหาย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 
เดี๋ยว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs>
ว่าจะไปดูหนังสด
บนได้ดูหนังสดเลยนะ
หนังสดหนังเปื่อยหนังผู้พองเป็นหนอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อสดเนื้อเปื่อยหรือเปล่าอะไรนะ
เฮ้ยแต่แหมเราวิ่งไวอยู่แล้วเราเป็น The Flash
ก่อนข้าวสาม ค
นี่ไงเข้าบ้านเข้าบ้า
น บ้าน
น
แฟดมากันเต็ม
เข้าบ้านปาปิลันเตรียมตัวปิดบ้านนอน
ปิดบ้านนอน
ได้เลย
ปิดบ้านนอน และคือปิดบ้านนอนเหมือนกัน
นอน
<laughs> แย่งเตียง
กอก
ไม่มานอนตรงนี้วะ